เนื้อหาในการบรรยายเป็นความรู้หลักแนวคิดของศาสตร์การแพทย์หยวนสือเตี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมติดตาม
ครับสวัสดีคุณโจ๊ก
สวัสดีครับเราซือ
เออ
ได้ยินไหม
ครับคุณโจ๊กมีอะไรคุยเลยคุยเลยครับขณะที่รอคนอื่น
ครับก็ตามที่ที่ส่งไปให้ ให้ดูในห้องนะครับ พอดี มันก็อยู่ในภาวะตอนนี้ที่ โอกาสที่ทุกคนจะเป็นได้มีมีโอกาสนะครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของ ของแพทย์ อันนี้เป็นของแพทย์นะฮะเราเล่าเล่าสู่กันฟังตามตามที่ท่านเขียนไว้ ก็คือเวลาเกิดอาการเนี่ย นะครับ วิธีการปฐมพยาบาลที่มีอยู่ด้านล่างนะฮะด้านล่างของที่ข้อข้อความที่ส่งไปให้เนี่ย
ครับ
ก็คือประคบเย็นบริเวณศีรษะ
ครับ
คอ รักแร้ ข้อพับขาหนีบ
ครับ
แล้วก็ ประคบน้ำแข็ง
ครับ
ราดน้ำเย็นให้ทั่วตัว เปิดพัดลมหรือดื่มน้ำเย็น
ครับ
เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายลดลง ครับ ตรงนี้แหละครับ
อืม
มันน่าน่าสนใจตรงที่ว่าทางการการแพทย์โดยใช้ความเย็นจัดลงไปปะทะกับกับเลยเนี่ยฮะ เราซื้อมีความคิดเห็นยังไงครับแต่ที่เราซื้อส่งมาผมก็อ่านอ่านบ้างนะแต่ยังไม่จบ อ่านได้ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
เอ่อในนั้นเนี่ยเราซื้อก็มีเขียนเรื่องลมแดดซึ่ง ซึ่งก็ก็คือตัวนี้แหละถ้าจะพูด
ครับ
นะ เอ่อก็เดี๋ยวคุณโจ้ว่างๆก็ไปอ่านรายละเอียดตรงนั้นดู ครับแล้วก็ เราซื้อก็อันนี้ ฮัลโหล ครับ
ได้ยินครับ
เออ คือมันความคิดต่างกันนะครับคือเออเราซื้อถึงบอกว่ามันแง่มุมในในในความคิดเนี่ยมันต่างกัน เอ่อกับหยวนสือเตี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ถ้าหยวนสือเตี่ยนเราจะไม่พูดแบบนี้ แต่นี่เป็นหมอแผนปัจจุบันเขาก็จะพูดแบบนี้เราเข้าใจเขานะครับ เพราะว่าเขาก็มีเคสที่เขาทำแล้วสำเร็จเยอะแยะ มาเป็นตัว อธิบายว่าของเขาทำแบบนี้ได้ ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราซื้อก็คิดว่า ถามเราซื้อเราซื้อก็บอกมันเรือคนละลำอธิบายไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น แต่ของเราเราจะอธิบายแบบนี้ตามที่เขียนอยู่ในเขียนอยู่ในเรื่องเรื่องลมแดด ครับ
ก็อ่านอ่านอ่านแล้วนะครับอ่านแล้วแต่ว่ายังยังไม่ไม่หมดก็รีบอ่านแล้วก็เข้ามาในห้อง
ไม่เป็นไรเพราะว่าอืมถามต่อ
ทีนี้ ทีนี้ถ้า ถ้าเราเรามาพูดกันว่าเราไม่มองทาง
อืม
ทางการแพทย์เราเราเรารับรู้ เรารับรู้วิธีการนะครับเรารับรู้วิธีการของของแพทย์นะฮะ
อืม
ซึ่งอย่างที่เราซีก็พูดว่า เคสหลายเคสก็ใช้ได้ผลนะแล้วแต่ แล้วแต่ละกันแต่ทีนี้สมมุติว่า ในเคสของเป็นเป็นเป็นกรณีศึกษาเป็นการพูดคุยกันว่า ถ้าเราทำแบบนี้ถ้าเราทำแบบนี้นะ เราไม่ไม่เอาประเด็นของแพทย์แผนปัจจุบันมาคุยแต่ว่าเราทำแบบเนี้ย กับ ผู้ที่ประสบ ภาวะ heat stroke เนี่ย การประคบน้ำแข็งลงไปเลยเนี่ยเราซื้อเราซื้อวิเคราะห์ยังไงได้ครับเพราะว่า ผมว่ามันสุดมันสุดขั้วเจอสุดขั้วอยู่ตอนนี้ ถ้าเราทำแบบนั้น
<laughs> ตอนนี้เพียงแต่ว่า คุณโจ้ถามแบบนี้เนี่ยถามคุณโจ้ก่อนว่าคุณโจ้จะนั่งเรือลำไหน
คือนั่งอยู่เนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิด เราวิเคราะห์ในในในแนวของ อ่าหยวนเนี่ยมันมันมันปะทะกันแบบสุดขั้วกับสุดขั้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันก็ไม่เป็นยังไงล่ะครับคือต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างทำดีไหม
ฮะ อืม
เข้าใจไหมเพราะว่าหนึ่งเราเราเหยียนซื้อเตี่ยนเราดูแค่ว่าคนเป็นลมแดดเขามีอาการอะไร เราจัดการตามอาการนั้นโดยเราวิเคราะห์ว่าขาดพลังร้อนกับกายป่วยเป็นต้นเหตุของอาการที่เกิดขึ้นทั้งหมด เราก็ทำตามนั้นของเรา ส่วนเรื่องที่จะเอาน้ำเอาน้ำเย็นประคบหรือ บางคนเขาก็โยนใส่น้ำแข็งก็ก็เหมือนที่เราซื้อบอกเหมือนกับเด็กที่มันไข้สูงอ่ะแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็ทำแบบนั้นแต่หยวนสือเตี่ยนก็มองว่า อาการที่คุณเกิดขึ้นเนี่ยคือขาดพลังร้อน เราจะเติมพลังร้อนให้คุณเราจะให้คุณกินน้ำขิงเราจะ เช็ดตัวคุณด้วยน้ำอุ่น แล้วเราก็จะประคบตัวคุณ ด้วยอะไรที่มันอุ่นอุ่นร้อนเพราะเราเชื่อว่าในขณะนั้นเนี่ยร่างกายคุณคือขาดพลังร้อน คุณถึงมีอาการต่างๆถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็แก้ตาม
ใช่ครับ
ทีนี้แก้ตามเราเราก็เชื่อได้ผลว่าเราเชื่อในทฤษฎีของเราแบบนี้ทีนี้เราก็อธิบายไม่ได้ว่าเขาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือเราไม่รู้หลักของเขาแต่อธิบายโดยเหยียนซือเตี่ยนก็มีแค่นี้
ครับผมขอบคุณครับ
มีท่านอื่นๆอยากจะสอบถามอะไรไหมครับมันมีอีกคลิปหนึ่งที่ มีใครไม่รู้ส่งเข้ามาในห้องถ้าจำไม่ผิดมันคือเรื่องอ๋อมันคือเรื่องที่ เป็นคลิปที่เขาเอามือไปกด ตาแล้วก็บอกว่าสายตาดีขึ้นเกี่ยวกับโรคตานะครับ ทีนี้ตรงนั้นเนี่ยเราไม่รู้ ผมเราก็ไม่รู้ว่าทำไมหรือยังไงแต่หยวนสือเตี่ยนอะไรที่เกี่ยวกับโรคตาเราก็จะนึกถึงจุดศีรษะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกดที่จุดศีรษะ เนื่องจากว่าอาการของตาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คืออาการที่เขาเรียกว่าอาการที่ไม่เห็น ไม่เห็นรูปร่างลักษณะ อย่างเช่น ตาผ้ามัวอีกอาการหนึ่ง มันเป็นอาการที่เห็นรูปร่างลักษณะ อย่างเช่นต้อกระจกเราก็จะเห็นว่าตาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันมีอะไรที่บัง ขาวๆบังอยู่ อย่างเช่นตาแดงพอเรามองเห็นปั๊บเนี่ยตาเขาจะแดงมากเลย ครับอันนี้คือเอ่อสามารถมองเห็นได้ อีกอันนึงก็คือความรู้สึก เป็นอาการที่มองเห็นไม่ได้เป็นแต่ความรู้สึกอย่างเช่นรู้สึกปวดตา รู้สึกตาผ้ามัว เราแยกเป็นสองอย่างนี้ก่อนพอแยกเป็นสองอย่างนี้ปั๊บเราก็จะมา นึกดูว่าเหตุของสองอย่างนี้คืออะไร อย่างแรกคือตาผ้ามัว ก็คือเรามันไม่เห็นตัวตนเป็นอาการที่ไม่เห็นตัวตน ในหยวนสือเตี่ยนก็จะบอกว่ามีสาเหตุมาจากกายป่วยต่างที่ เพราะฉะนั้น ถ้าคนไข้มีอาการแบบนี้เราก็จะไปกดจุดศีรษะก่อน แล้วในหยวนสือเตี่ยนเราเชื่อว่ามันค่อนข้างจะได้ผล หลายคนกดจุดศีรษะแล้วอาการตาพร่ามัวหรืออาการปวดลูกตา มันจะทุเลาได้ส่วนตาแดง ซึ่งเราสามารถมองเห็นว่าตามันแดง อาการที่มองเห็นได้เนี่ย เราเรียกว่ากายป่วยตำแหน่งเสียหาย กายป่วยตำแหน่งเสียหายเราก็จะใช้วิธีการ ให้แหล่งพลังร้อนคือทำการประคบอุ่นร้อน ซึ่ง เราก็รู้ว่าหยวนสือเตี่ยนใช้ น้ำขิงล้างตาได้ใช้น้ำขิงหยอดตาได้แล้วก็ใช้ อะไรที่อุ่นร้อนมาประคบที่ดวงตาได้ ครับอันนั้นคือวิธีทางแก้ไขของเรา มันมันก็จะแตกต่างกับที่ที่ในคลิป ซึ่งเราอธิบายไม่ได้ว่าในคลิปทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นหรือทำไมเพราะว่ามันอยู่เรือคนละลำอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ แนวความคิดไม่เหมือนกัน มันอยู่เรือลำเราเราก็จะทำแบบนี้แล้วเราก็อธิบายได้แบบนี้ส่วนเรือลำนั้นอธิบายไม่ได้เราไม่รู้ต้องพูดแบบนี้ ถามว่าดีขึ้นไหมก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าเขามีคนส่งคลิปมาก็แสดงว่ามีคนใช้แล้วได้ผล แต่ถามว่ามันทำไมอันนี้ตอบไม่ได้เพราะเราไม่ได้เรียนศาสตร์เขา แต่ ถ้าดูตามในคลิปที่บอกว่าเขาจะต้องใช้มือประคบตาอย่างนี้ สองถึงสามนาที วันละสิบครั้งก็เกือบกะเกือบจะทุกชั่วโมงครั้งหนึ่งทำทุกชั่วโมงครั้งหนึ่ง ถ้าจะอธิบายแบบหยวนสือเตี่ยนเราก็ถือว่าหนึ่งเราใช้อุ้งมือเราไปประคบที่ตาเป็นเวลานานเนี่ย ความอบอุ่นของฝ่ามือเราเนี่ย คงจะเป็นการประคบอุ่นอย่างหนึ่งอันที่สองก็คือว่า เขาทำวันหนึ่งตั้งสิบครั้ง เพราะฉะนั้นอาจจะได้ผลจากการประคบอุ่นถ้าจะอธิบายด้วยหยวนสือเตี่ยน แล้วในนี้รู้สึกเขาจะไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าเขาบอกแต่ว่าโรค เกี่ยวผู้ คนที่ป่วยเกี่ยว โรคทางตา รักษาอยู่นานคือเขาไม่ก็ไม่ได้บอกรู้สึกจะไม่ได้บอกว่าอาการที่เขาเป็นอยู่คืออะไร ว่าอย่างเช่นไม่ทำให้ตาแห้ง โอเคอันอันนี้เขาไม่ได้บอกอาการ ว่าคนที่ ไม่สบายที่ตาเนี่ยเขาทำแบบนี้แล้วเขาหายเนี่ยเขาไม่ได้บอกอาการว่าเขาคืออาการอะไรแล้วเขาก็บอกว่าทำอย่างนี้แล้วไม่เป็นต้อกระจก หยวนสือเตี่ยนเราก็เชื่อแบบนี้กดจุดศีรษะ แล้วก็ประคบร้อนแล้วก็ยังมีเคส มีกรณีศึกษาที่เป็นต้อกระจกแล้วด้วยเขาก็ใช้วิธีล้างตาหยอดตาด้วยน้ำขิง แล้วก็กินน้ำขิงกดจุดศีรษะ จากที่หมอนัดไปผ่า พอถึงเวลาหมอบอกว่าหมอก็บอกว่าไม่ต้องผ่าแล้วเพราะว่ามันหายไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเคสของ หยวนสือเตี่ยนที่มีคนทำแล้วได้ผลแบบนี้ อันนี้ก็คงจะอธิบายได้แบบนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆมีท่านใดจะสอบถามเรื่องอะไรเพิ่มเติมไหมครับ รู้สึกเราซื้อเห็นมีใครส่งเรื่องเรื่องต้มน้ำขิงกินนะครับเราสิจำไม่ได้ว่าเห็นอยู่ตรงไหน โอเคก็เป็นรายการที่ออกไทย ที บี เอส ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็พูดถึงเรื่อง น้ำขิงอ๋ออยู่ในห้องถามตอบนี่แหละ นะครับก็พูดถึงเรื่องน้ำขิง เขาต้มน้ำขิงกินแล้วก็ก็มีตั้ง สามสี่ สูตรอย่างเช่นน้ำขิงต้มกินเปล่าๆน้ำขิงใส่ น้ำตาลน้ำขิงใส่มะนาวโซดาน้ำขิงใส่น้ำผึ้งต่างๆเหล่านี้ แล้วก็บอกว่าขิงมีสรรพคุณนู่นนี่นั่น ซึ่งก็เป็นความคิดของแพทย์ แขนงหนึ่งที่แตกต่างกับหยวนสือเตี่ยนเพราะหยวนสือเตี่ยนไม่ได้คำนึงถึง สรรพคุณอะไรของขิง เราคำนึงแค่ฤทธิ์อุ่นร้อนของอาหารหรือสมุนไพรหรือยาที่เราบริโภคเท่านั้นเราเชื่อว่าอาหารที่มีฤทธิ์อุ่นร้อนทำให้สุขภาพเราดีขึ้น เพราะว่าร่างกายของเราต้องการพลังร้อน ในอาหารหรือในสมุนไพรส่วนนี้เป็นพลังที่เราเอาไปขับเคลื่อนการทำงานของระบบเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายเรา ถ้าพลังร้อนมันขาดระบบเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายเราก็ทำงานได้ไม่ปกติ ก็จะ การที่มันทำงานได้ไม่ปกติมันก็จะเกิดอาการ ขึ้นมา ที่เราเรียกว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย เท่านั้นเอง เราเชื่อแบบนี้แล้วเราก็ไม่ไปวิเคราะห์ว่าในขิงมีสารอะไร ในสารนั้นมีสรรพคุณทำให้เกิดหรือมีข้อดีอะไรต่อร่างกายเราไม่คำนึงถึงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าหมอเท่าที่หมอพูดในเรื่องในคลิป เหมือนกับขิงมีประโยชน์หลายๆด้าน เช่นขยายหลอดเลือดทำให้เหงื่อออกระบายความร้อนนู่นนี่นั่นแต่สำหรับหยวนสือเตี่ยนเราไม่ได้เราไม่ได้คิดให้มันซับซ้อนแบบนั้น ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งเราเชื่อว่า รสหวานรสเปรี้ยวเป็น ฤทธิ์เย็น ถ้าจะต้องกินน้ำขิงแบบที่คุณหมอบอกเราก็ต้มน้ำขิงกินประจำของเราอยู่อย่างนี้ เส้นเลือดเราก็จะดีขึ้นเพราะร่างกายเรามีพลังร้อนที่เพียงพอทำให้การทำงานของหลอดเลือดเป็นปกติ คงเป็นหลอดๆตามที่มันเป็นอยู่แล้วก็จะสามารถทำให้ระบบ ขับของเสียซึ่งเป็นพวกไขมันนู่นนี่นั่นต่างๆในร่างกายเราสามารถขับออกไปได้ เลือดเราก็จะลดไขมันได้ ทำให้ระบบการผลิตอินซูลินของตับอ่อนทำงานได้ปกติเพราะคนที่เป็นโรคเบาหวานดื่มน้ำขิงแล้วอาการของโรคเบาหวานก็สามารถดีขึ้นได้ เป็นต้นเหล่านี้ ดังนั้นถ้าตามคลิปนี้แล้วเราจะไปยุ่งยากเพื่อจะทำน้ำขิงใส่มะนาวใส่โซดาใส่นู่นนี่นั่นให้มันยุ่งยากทำไมแล้วสิ่งเหล่านั้นก็เป็นฤทธิ์เย็นด้วย ก็แปลว่าถ้าน้ำขิงที่เรากินเมื่อมาเติมสิ่งเหล่านี้แล้ว ฤทธิ์อุ่นร้อนของน้ำขิงก็จะไม่ค่อยดีก็ถ้าตามคลิปก็อธิบายได้แบบนี้ขอบคุณคุณโจ้มากครับเรื่อง ลมแดด เราซื้อก็อยากจะให้ทุกคนเข้าไปอ่านดูแต่ตอนนี้มันส่งเข้าไปในห้องใหญ่ไม่ได้ซะละ โอเคก็ค่อยดูว่าเราจะทำยังไงต่อ นะครับข้อมูลเกี่ยวกับลมแดด โอเคครับสวัสดีนะครับ